สวัสดีจ้า เพิ่นทำงานอยู่จ้ะ ทำงานอยู่นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ณีแหน่เด้อจ้าเด้อ เจ๊เพิ่นทำงานอยู่ก็เลยต้องเว้ากระซิบนิดนึง ผมจั่งได้จั่งหยังจ้ะพี่น้อง แม่ผม อุ๊ย อะไรบ่จ้ะ ขอโทษขออภัย หนูอัดคลิปก่อนจะไปดูหมอลำ มื้อนี้มาบอกข่าวสายหมอเด้อ มื้อนี้สายหมอลำ <laughs> มื้อนี้มาบอกข่าวสายหมอลำ มื้อนี้มาบอกข่าวสายหมอลำเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ทำงานคือเก่านั่นแหละ เมื่อกี้อยู่ข้างใน พอดีเจ๊เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นะพี่น้อง ก็เลยเว้าดังบ่ได้เนาะจ้ะ มื้อนี้เข้าในโหมดสายหมอลำเด้อจ้าเด้อ <laughs> มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงสองเพิ่นเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วจ้าเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลไปให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็มารับเชิญเด้อจ้ะ มื้อนี้แหละ ผู้ไปบ่ได้ก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งออนไลน์ได้เด้อจ้าเด้อ ไปลำเพลินโชว์ได้ ไปลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องเด้อ อะไร ซื้อบัตรออนไลน์กันก็ได้เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดสะดวกก็ไปหน้างานเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแม่นีน่ะบ่ได้สะดวกเลยพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ผู้เดียวแล้วแล้วเลยบัดนี้ แต่คันมาในกรุงเทพฯ แต่เนี่ย วันนี้ได้ยินข่าวอยู่ว่าเพิ่นสิมาเดินสายในกรุงเทพฯ เดือนกันยานี่แหละ รู้สึกว่าสิมีแถบแม่นีอยู่ ต้องเจอกันสักมื้อหนึ่งแหละเนาะพี่น้องนะ แม่นีได้ยินข่าวแล้วว่าเพิ่นสิมาสายนี้แล้ว แม่นีก็เลยมาบอก ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลในสาย กทม. หรือปริมณฑล อย่าลืมนะจ๊ะ ไปให้กำลังใจ สาวน้อยลำเพลินโชว์ มื้อนี้มาในโหมดของหมอลำเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นสิได้มากรุงเทพฯแล้วก็เลยดีใจนะพี่น้อง ก็เลยมาบอกข่าวพี่น้องว่าผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ให้กำลังแรงใจเพิ่นแหน่ วงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ปีแรกของฤดูกาลแรก หนุ่มโจ วงสองของหนุ่มโจนั่นแหละ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นแตกแขนงออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เนื่องด้วยเพิ่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นรับงานบ่ได้นะพี่น้อง หนุ่มโจแล้วก็เลยต้องตั้งขึ้นมาอีกกับเฮียหน่อยและผู้บริหารนำกัน จั่งใดก็ไปให้ก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เพิ่นคือเก่าเนาะ สำหรับผู้ใดสายหมอลำเด้อจ้ะ ผู้ใดที่มักหมอลำเชิญ เชิญได้ มื้อนี้เพิ่นเปิดวง ไปหากำลังใจเพิ่นแหน่ แม่นีบ่มีหยังดอก มื้อนี้มาบอกข่าว ย้านพี่น้องบ่ได้ยินข่าว แต่สำหรับแม่นีก็มาเฮ็ดงานคือเก่า คันเพิ่นเข้ามาในกรุงเทพฯ แม่นีก็สิไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เอาแบบสบายๆเด้อพี่น้องเด้อ มาทำงานคือเก่านั่นแหละ กิจวัตรประจำวันของแม่นีเอาแบบสบายๆชิลๆ มื้อนี้ คือมาบอกข่าว มาบอกข่าวเล่าสิพี่น้องว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์จะเดินสายเข้ามาใน กทม. แล้วนะ ทุกคนอยู่ใกล้ๆ ไปให้กำลังเชียร์แรงเชียร์แรงใจเพิ่นแหน่เด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็แม่นีก็ฝากไว้คือเก่าล่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีคือเก่าเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นชีวิตของแม่นีแต่ละมื้อ หรือว่าสิเป็นหลากหลายเข้าไปแล้วแหละพี่น้อง แม่นีก็คือกัน แม่นีจริงๆอะ แม่นีก็อยากเฮ็ดคลิปของเพิ่นคือกัน แต่ว่าแม่นียังบ่ค่อยได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แต่บอกข่าว บอกข่าว บอกหยังพี่บอกน้องซื่อๆดอกจ้า คลิปนี้ เดี๋ยวเวลาแม่นีเฮ็ดคลิปให้เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง โซนนี้ คลิปนี้ก็เลยมาบอกจ้ะ จั่งใดก็ไปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หมอลำใหม่เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นอาจจะแตกแขนงออกจากสาวน้อยก็จริงอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ใหม่เบิดทุกอย่างพี่น้อง ใหม่เบิดทุกอย่างในหั้นเด้ บ่ว่าสิเป็นหมอลำเอ่ย อิหยังเอ่ย ก็สิมีแหน่คนเก่าไปแจมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้วงใหญ่บ่ทันได้เปิดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันพี่น้อง ก็คือแม่นีบอกนั่นล่ะ ใครมักอันใดก็ไปอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่นีน่ะมักคักแล้ว หมอลำมันอยู่ในสายเลือดแล้วคักแล้ว แต่ว่าแม่นีบ่ค่อยมีเวลาไปปานใด ก็เลยบ่ได้แต่มาบอกข่าวบอกหยังซื่อๆน่ะนะพี่น้อง อันเพิ่นมากรุงเทพฯก็สิมาเว้าเรื่องมากรุงเทพฯ แล้วก็มาดูแลสุขภาพ มาในการทำงาน ชีวิตแม่นีมีส่ำนั้นพี่น้อง ไปหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เจาะจงเป็นเรื่องเป็นราวจักเท่าใดหั้นนะพี่น้อง คลิปนี้อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นเปิดวง คลิปนี้มาบอกข่าวซื่อเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย เลิฟๆ สวัสดีจ้า